เมนูหมูกระเทียมนะคะ เช้าๆมาเร่งรีบลูกๆหิว จัดไปเลยจ้า เมนูนี้นะคะทำง่ายอร่อยจริงค่ะ จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวการจะชวนเพื่อนๆมาต่อยอดเมนูหมูกระเทียมกันค่ะ โดยจะเพิ่มคุณประโยชน์เข้าไปค่ะ แน่นอนค่ะวันนี้นะคะ การจะชวนเพื่อนๆมาทำหมูกระเทียมผัดไข่ อีกหนึ่งเมนูง่าย ๆนะคะ จานด่วนนะคะทำความรู้จักกับวัตถุดิบกันค่ะ แน่นอนเลยค่ะ หมูค่ะวันนี้การจะใช้สันกลางค่อนมาทางสันคอนะคะ เขาก็จะมีมันแทรกๆแบบนี้นะคะ การจะหั่นเป็นชิ้นๆไว้นะคะ แบบนี้ค่ะ ชิ้นก็ประมาณสามขีดค่ะ วันนี้ที่การใช้นะคะ อ่ากระเทียมไทยค่ะ โขลกหยาบๆแบบนี้ไว้เลยค่ะหนึ่งขีดค่ะ หรือจะมากกว่านี้ก็ได้นะคะ ต้นหอมซอยค่ะเอาไว้โรยหน้านะคะ แล้วก็มีไข่ค่ะ การเตรียมไข่กันตอกไข่เตรียมไว้แล้วมือหนักไปหน่อยไข่แตกไปลูกนึง <laughs> สามฟองค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำกันค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ หมูผัดกระเทียมนะคะจำเป็นที่จะต้องใส่กระเทียมเยอะ แต่เด็กบางคนนะคะ เขาจะไม่กินกระเทียม มา มาค่ะ เดี๋ยวการจะมีวิธีแบ่งปันกันนะคะ ให้เขากินกระเทียมให้ได้ <laughs> เสร็จแล้วการจะแบ่งกระเทียมนะคะ ออก ออกสักประมาณหนึ่งช้อนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ อ่า ไว้สำหรับผัดนะคะ อันนี้กระเทียมเอาไว้โรยหน้านะคะแป้งทอดกรอบนะคะ นี่คลุกลงไปเลยค่ะ เขาจะช่วยให้กระเทียมอะค่ะ มีความกรอบมากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้นะคะ เด็กๆกินเพลินเลยค่ะ การลองมาแล้วค่ะ ลูกกันชอบค่ะ นี่เขาจะกินได้เลยนะคะ เขาบอกแล้ว เขาบอกว่ากระเทียมกรอบๆ อ่า แป้งอ่ะเขาจะไปเคลือบ อ่า ให้กระกระเทียมเขามีความกรอบ พอเขามีความกรอบๆมากๆ ก็จะไม่ค่อยได้กลิ่นกระเทียม <laughs> ก็จะเป็นความกรอบความหอมไปอีกแบบหนึ่งอะค่ะ นี่เลย ก็จะประมาณนี้นะคะ เคลือบเคลือบไว้แบบนี้ค่ะ บางๆพอค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เอาไปค่ะ ลงมือทำกันเลยจ้า เมนูนี้ง่ายมากๆค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันค่ะ พอประมาณ อ้าว ก่อนอื่นเลยค่ะ การจะเอากระเทียมนะคะ มาเจียวก่อนค่ะ กระเทียมนะเพื่อนโขลกแค่พอหยาบๆพอนะคะ อย่าให้เขาละเอียดเกินค่ะ นี่ประมาณนี้นะ ให้เป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ พอเวลาเรากินเราจะได้รู้สึกแบบว่ามี texture <laughs> ได้เนื้อสัมผัสที่มากกว่ากันค่ะ เจียวให้เหลืองกรอบเลยนะคะ น้ำมันไม่จำเป็นที่จะต้องเยอะเลยค่ะ เนี่ยประมาณนี้ค่ะ กระเทียมกรอบเหลืองสวยได้ที่แล้วนะคะ ตักพักขึ้นไว้ก่อนค่ะ ประมาณนี้ ค่ะ ก็จะได้กระเทียมเหลืองๆกรอบๆแบบนี้นะคะ พักไว้ก่อนค่ะ เนี่ยค่ะ น้ำมันที่เหลือนะคะ ใช้ต่อได้เลยค่ะ เพื่อนใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เราจะทำการยีไข่นะคะ เนี่ยค่ะ วิธีการนี้ค่ะ ผัดไข่ก่อนนะคะ จะทำให้ไข่อะค่ะเขามีความหอมแล้วก็จะไม่มีกลิ่นคาวนะคะ นี่เป็นอีกหนึ่งวิธีการทำง่ายๆนะคะ แล้วเพื่อนก็ลองยีดูค่ะ แล้วยิ่งเราเอากระเทียมนะคะ ไปเจียวก่อน แล้วก็เอาไข่ลงมาผัดอย่างเงี้ยค่ะ แบบนี้เลย จะทำให้ไข่นะคะเขามีความหอมชวนกินขึ้นไปอีกค่ะ อ่า เห็นไหม เอาโอเคค่ะ เราไม่ต้องผัดให้เขาแห้งมากนะคะ นี่ประมาณนี้ค่ะ บอกเลยค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูที่แบบว่าหอมชวนกินมากเลยค่ะ นี่หอมทุกสัดส่วนเลย ไม่ว่าจะเป็นหอมกระเทียม หอมไข่นะ แล้วก็หอมหมูด้วย <laughs> หอมหมูนะคะ ไม่ใช่หอมหนู <laughs> นี่ค่ะ ก็จะเป็นไข่แบบนี้นะคะ อ่า เหมือนไข่ขยี้อะค่ะ อ่า พักไว้ก่อนค่ะ ในส่วนของนี้นะคะ หลังจากนั้นเพื่อนเติมน้ำมันค่ะ สักเล็กน้อยพอนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ อ่า ประมาณนี้พอ กระเทียมส่วนที่เหลือค่ะ ทีนี้เราจะมาทำการผัดหมูกันแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ ต่อไปได้กลิ่นที่สาม อ่า มันจะมีสามความหอมนะคะ มีหอมกระเทียม มีหอมไข่ แล้วก็มีหอมหมูค่ะ หอมหมูค่ะ <laughs> นี่เลย เป็นเมนูง่ายๆนะคะ อ้าว หลังจากนั้นนะคะ ใส่หมูค่ะ หมูนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ยังไม่ต้องให้หมูสุกมากนะคะ วิธีทำให้หมูอะค่ะ เขาได้รสชาติ แล้วก็รสชาติซึมเข้าไปถึงเนื้อในนะคะ เนี่ยค่ะ หมูยังไม่ต้องสุกนะคะ ให้เพื่อนปรุงรสชาติเลยค่ะ โดยการจะใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ สักประมาณหนึ่งช้อนนะคะ ลงไปแบบนี้ค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนนะคะ น้ำมันหอยค่ะ จังหวะที่เพื่อนๆปรุงรสชาตินะ เบาไฟลงไว้ก่อนได้ค่ะ หนึ่งช้อนค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ประมาณสองช้อนชาค่ะ ซีอิ๊วดำค่ะ แต่งสีนะคะ เล็กน้อยนะคะ ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะ เร่งไฟขึ้นเลยค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ คลุกเคล้าค่ะ ผัดให้หมูสุกเลยนะคะ ให้น้ำซอสเข้มข้นเลยค่ะ อ่า ปรับแต่งรสชาติลองชิมรสชาติดูนะคะ ว่ารสชาติเราไปในทิศทางไหนนะคะ อ่า ของการโอเคเลยค่ะ รสชาติของการนะคะ ก็จะได้น้ำซอสแบบเยิ้มๆแบบนี้ การไม่ได้ผัดให้แห้งนะคะ นี่ลักษณะแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเพื่อนใส่ไข่ค่ะ นี่นะคะ ใส่ไข่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดแก๊สค่ะ อ่า พอเวลาเราเสิร์ฟเราก็เอากระเทียมค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ คลุกเคล้าอีกทีนึงค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า นี่นะคะ หมูกระเทียมผัดไข่ของกาญนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เพื่อนชอบสามารถโรยพริกไทยป่นแบบนี้ได้นะคะ เพิ่มความหอมไปอีกระดับหนึ่งค่ะ นี่เลย แบบนี้เลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ นี่เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ น้ำพริกปลาค่ะ เพิ่มความแซ่บนะคะ วิธีการทำน้ำพริกปลาสูตรแซ่บๆนัวๆนะคะ การทำลงคลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถย้อนกลับไปชมได้นะคะ นี่เลยจ้า เมนูง่ายๆนะคะ หอมๆเลยค่ะง่ายๆค่ะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ